ยังมีโอกาสได้เจอแบบเป็นช่อดอกไม้อีกช่อนะคะ ยังเหลืออีกกลุ่ม สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นก็เพิ่งกลับจากเมืองไทยมาสดๆหมาดๆเลยนะคะ กลับมาพร้อมกับทรงผมใหม่ค่ะทุกคน พอป้าอ้นปรับเวลาปรับตัวเข้ากับอากาศได้ก็ไม่รอช้าค่ะ รีบออกมาเดินป่าตามล่าหาเห็ด ทั้งๆที่ไม่แน่ใจนะคะว่าวันนี้จะมีเห็ดอะไรให้เก็บบ้าง ยังไงเพื่อนๆก็ช่วยลุ้นช่วยเป็นกำลังใจให้ป้าอ้นเหมือนเคยนะคะ ยังพอได้ลุ้นเห็ดดำอยู่ค่ะทุกคน แต่เขาเปราะมากค่ะนี่ อยากได้อีกทางนี้นะคะ อันนี้ก็มีรอยคนเก็บแล้วนะคะ แต่เก็บก็ยังรอดสายตานะคะ ก็ได้หลงเหลือให้ป้าอ้นได้เก็บเนี่ยค่ะ อันนี้ค่ะ ยังพอมีให้เก็บประปรายนะคะ ตาก็ต้องดีด้วยค่ะ กวางเตะนะคะ หัก ยังมีดอกชูช่อ เขายัง เขากำลังจะแก่เกินกินนะคะ ป้าอ้นเตะกระเด็น แต่ว่าตอนนี้ยังกินได้ค่ะ แต่จะออกเหนียวนิดนึง ขอแค่เขายังไม่เน่าก็โอเคนะคะ ว่าอันนี้เดินเหยียบหรือเปล่าเนาะป้าอ้น นี่ค่ะ คิดว่าจะมาไม่ทันได้เก็บเห็ดดำนะ คิดว่าเขาจะเน่าทิ้งไปแล้ว ดูค่ะ ดอกใหญ่ๆเลยค่ะ อากาศชื้นเขาบวมน้ำ ยังมีโอกาสได้เจอแบบเป็นช่อดอกไม้อีกช่อนะคะ เก็บมาให้หมดเลยค่ะ เก็บเล็กผสมน้อยนะคะวันนี้ เพราะว่าเรามาช่วงฤดูหนาว หนาว หนาวถึงหนาวมากแล้ว หิมะลงตอนที่ป้าอ้นไปเมืองไทยนะคะ กลุ่มนี้น่าจะเจอแทะนะคะ ทากกลุ่มนี้ดอกหยองๆสวยจังค่ะ ถ้าเขาดำแบบนี้นี่คือเขาเน่านะคะ เห็ดดำเวลาเน่านี่ เราจะรู้เลยนะคะ เพราะว่ากลิ่นเขาแรงค่ะ บังกล้อง เก็บทีละดอก ดอกนี้ยาวสุดเลยนะ อากาศแบบนี้ มืดๆแบบนี้ทำ ป้าตาลายมองหาเห็ด ไม่ค่อยจะเจอนะคะ ลืมเอาลืมเอาแบตสำรองมาไว้ชาร์จด้วยเพราะว่าเวลาอากาศหนาวนะเขากินแบตมาก เดี๋ยวลุ้นกันอีกทีว่า ป้าอ้นจะยอมแพ้ตอนไหน แบตจะยอมแพ้หรือป้าอ้นยอมแพ้ก่อน นี่ค่ะทุกคนสภาพเห็ดดำที่เขาเน่าแล้วกินไม่ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะจะเป็นแบบนี้ค่ะ ที่ถ่ายให้ดูคืออยากจะบอกว่าเห็ดดำเป็นเห็ดที่ หาหาได้ระยะเวลายาวนานที่สุดกว่าเห็ดอื่นๆนะคะ น่าจะหาได้จนถึงกลางเดือนหรือสิ้นเดือนมกรานู่นนะคะ แล้วแต่สภาพอากาศนะคะ แต่ว่าเห็ดดำ ต้องมองดูดีๆค่ะ กลมกลืนกับสีใบไม้ มีทางโน้นอีกกระจุกนะคะ นี่ค่ะทุกคน ขายังสีสวยน่ากินค่ะ อันนี้หมวกหลุดแต่ได้ขานะคะ เออ ดูค่ะทุกคน กลุ่มนี้ป้าอ้นเกือบเดินผ่านแล้วนะคะ โชคดีที่เขามีเนี่ยค่ะ ดอก เหลืองๆอยู่บนมอสก็เลยมองเห็น คือว่าถ้าเห็นดอกหนึ่งแล้วเราต้องมองข้างๆด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะชอบเกิดเป็นกลุ่มค่ะ ไหนเนาะกลุ่มนี่ ทางโน้นดอกเดี่ยวๆนะคะ ไหนนะป้าอ้นเจอเมื่อกี้เนี่ย นู่นค่ะ สองดอกสวย อันนี้ได้ดอกเดียว อุ้ยเสียดายค่ะ ตรงนี้เน่าแล้ว ยังพอได้ลุ้นเรื่อยๆนะคะทุกคน เอออันนี้เขาเน่าอย่างเนาะ ดมดูก่อนนะ เหมือนกับเขาจะเน่าแล้วค่ะ นี่เดี๋ยวเรามาเอาขาเหลืองๆตรงนี้ ตรง ตรงนี้เป็นรอยช้ำนะคะ ช้ำที่ โดนแช่แข็งอะค่ะ ชูช่อสวยงาม ไม่สามารถลอดสายตาป้าอ้นได้นะคะ ช่อนี้ โอ้ เย็นค่ะ เฮ้ย มือสั่น พอด เจอดอกใหญ่จัมโบ้นะ เก็บค่ะ นี่ยังไม่เน่า คิดว่าจะเจอทากอยู่ข้างใต้ ดูดอกนี้ค่ะ เขาบานมาก บานเหลือแต่หมวกขาหายไปไหนเนาะ เอาค่ะ นี่ขา ขา ขาเขาเน่าอยู่นี่ ยังเหลืออีกกลุ่ม นี่ค่ะทุกคน วันนี้ก็ถือว่าไม่เสียเที่ยวนะคะ ได้อิ่มหนึ่งพอดีค่ะ เดี๋ยวป้าอ้นจะตัดขาเห็ดแล้วก็ลวกไว้ไว้ยำนะคะ โทรบอกลุงฝรั่งนะว่าวันนี้ไปได้เห็ดมา แกบอกเอ้า ยังมีเหลืออยู่เหรอ เหลือค่ะเหลือ ได้แต่ดอกสวยๆด้วยนะ แต่ก็อย่างที่บอกนะคะ มองหาจนตาลายเด้อ หอมมากค่ะทุกคน ดอกเขาโตเต็มที่แล้วหอมมาก เนี่ยค่ะ อันนี้จะเน่านะคะ ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ